นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สนาถา วิหารถะ มา อนาถาตีติ ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา มีการสักการะบูชา บวงสรวงสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทามารีรัตน์ ณ วัดกู้ จังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าหลวงในที่นี้หมายถึงพระมหากษัตริย์ ที่สวรรคตไปแล้ว ก็ได้มีการเจริญพระพุทธมนต์ พระคาถาโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ ประกอบไปด้วย 4 พระคาถา 1 คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า 2 คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด 3 คาถานกยูงทองของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต 4 คาถาบูชาพระอุปคุต ท่านทั้งหลายวันนี้ อาตมาภาพจะมาพูดถึง เกี่ยวกับประวัติและตำนานความเชื่อของพระคาถาเหล่านี้ แบบสั้นๆพอสมควรแก่เวลา 1. คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นพระคาถาที่หลวงปู่เอี่ยม ถวายแด่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 มีบันทึกไว้ว่า รัชกาลที่ 5 ได้รับคำสั่งแนะนำจากพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ ให้เสด็จพระราชดำเนินเข้าถวายนมัสการหลวงปู่เอี่ยม วัดโคนอน เพื่อรับคำพยากรณ์ก่อนที่จะเสด็จไปประพาสยุโรป ครั้นเมื่อได้เวลาที่แน่นอนก็มีการส่งนัดหมาย แจ้งหลวงปู่เอี่ยมไว้ก่อน จะได้มีการเตรียมรับเสด็จ เมื่อถึงวันพระองค์ก็ได้เสด็จมายังวัดโคนอน เมื่อมาถึงพระองค์ก็มีพระราชดำรัสว่า ที่รูปมา รูปนี้คือ เป็นการแทนพระนามของพระมหากษัตริย์ที่ใช้ พูดกับพระสงฆ์ในเมื่อก่อน ที่ลูกมาวันนี้ เพื่อขอให้ท่านช่วยดูเหตุการณ์ ว่าการที่ลูกจะเสด็จเพื่อทำสัมพันธไมตรีที่ยุโรปนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อหลวงปู่เอี่ยมได้ยินดังนั้น ก็ได้นั่งสมาธิเพื่อดูอนาคต เมื่อนั้นก็เห็นนิมิตว่าในท้องทะเลที่มีคลื่นลมแรง และมีวังวนอยู่ท่ามกลางท้องทะเล เรือพระที่นั่งติดอยู่ปากของวังวนนั้น น้ำในวังวนมีความเชี่ยวกราก และภายใต้วังวนนั้นมีซากเรืออยู่เป็นจำนวนมาก จากนั้นก็เห็นภาพที่อยู่บนบก มีชายคนหนึ่งจูงม้าเข้ามา ม้าตัวนั้นมีคนถือเชือกที่ล่ามขาทั้งสี่ไว้ไม่ให้พยศ จากนั้นชายคนนั้นก็ผายมือเพื่อให้พระปิยมหาราชทรงเสด็จไปรับม้า แล้วจากนั้นภาพก็หายไป หลวงปู่เอี่ยมบอกกับรัชกาลที่ 5 ว่า การเสด็จไปยุโรปครั้งนี้จะต้องประสบภัยสองครั้ง ครั้งแรกคือในทะเล เดี๋ยวอาตมาจะถวายผ้ายันต์ เมื่อเจอสถานการณ์คับขันให้นำผ้ายันนั้นมายืนถือที่หัวเรือ ท่องคาถากำกับผ้ายันแล้วโบก จะเกิดลมเพื่อพัดให้เรือหลุดออกจากวังวน ภัยครั้งที่สองเกิดจากสัตว์สี่เท้า อาตมาจะถวายคาถาพิเศษ ให้ใช้คาถานี้ภาวนาแล้วถอนหญ้าให้สัตว์ดุร้ายนั้นกิน ก็จะคลายพยศ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบทอดกันมา เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพระบรมรูปทรงม้า คาถาเสกหญ้าให้ม้ากินที่หลวงปู่เอี่ยมถวายนั้นคือคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยหรือมงกุฎพระพุทธเจ้า มีเนื้อความว่า อิติปิโสวิเศษเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ ปิโสตังพุทธปิติอิ มีคำแปลว่า ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูติตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้า มหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ การสวดพระคาถาบทนี้มีเคล็ดลับการสวดคือ สวด9จบ เมื่ออัญเชิญพระพุทธเจ้ามาประทับเป็นมงกุฎ จบที่1ถึง8ให้อัญเชิญมาอยู่รอบศีรษะ จบที่9ให้อัญเชิญและระลึกถึงพระพุทธเจ้าให้มาอยู่กลางศีรษะเป็นยอดมงกุฎ คาถานี้เลยมีชื่อว่ามงกุฎพระพุทธเจ้า 2. คาถาบูชาหลวงปู่ทวด เมื่อ 400 ปีก่อนในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้เกิดโรคห่าระบาดไปทั่วเมือง ประชาชนล้มตายเป็นจำนวนมาก ทุกคนเดือดร้อนกันมาก สมัยนั้นการรักษาการแพทย์ยังไม่มีครบครันเหมือนสมัยนี้ ฟูกยาก็ไม่มี นิยมใช้รักษาป้องกันด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระเจ้าอยู่หัวทรงวิตกกังวลมาก เพราะไม่มีวิธีไหนจะป้องกันและรักษาโรคนี้ได้ ก็ทรงระลึกถึงหลวงปู่ทวด จึงมีรับสั่งให้อำมาตย์ไปนิมนต์ท่านมาเข้าเฝ้า หลวงปู่ทวดเมื่อรู้ดังนั้นก็ได้ทำน้ำมนต์ไปประพรมแก่ประชาชนทั่วทั้งพระนคร โรคห่าก็หาย ทำให้พระเจ้าอยู่หัวพอพระทัยอย่างยิ่ง ทรงเลื่อนสมณศักดิ์ท่านขึ้นเป็นพระสังฆราช มีนามว่า พระสังฆราชกูรูปาจารย์ และมีรับสั่งว่าหากท่านต้องการสิ่งใด หรือต้องการบูรณะวัดวาอารามใดๆ ข้าพเจ้าจะอุปถัมภ์ทุกประการ คาถานี้มีเนื้อความว่า นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา มีคำแปลว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระคุณ สมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชคซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวข้าพเจ้า 3 คาถาบูชาพระอุปคุต